ครับคุณพ่อครับ ขอให้คุณพ่อช่วยอธิบายคำพังเพยที่ว่า มีน้ำไม่รู้จักกิน มีหม้อดินไม่รู้จักใช้ นั้นมีความหมายว่าอย่างไรครับ
มีน้ำไม่รู้จักกิน น้ำเนี่ยนะมีเป็นสภาพเย็นใช่ไหม เย็น แต่ว่าลักษณะพิเศษ วิเศษลักษณะเนี่ย วิเศษลักษณะคือลักษณะวิเศษพิเศษของน้ำคือเอิบอาบ ยึดติดเกาะกลมรูปที่เหลือมหาภูตรูปและอุปาทายรูปรูปอาศัยเนี่ยให้อยู่ด้วยกัน ทีนี้ในที่นี้มีน้ำไม่รู้จะกินเนี่ยขออธิบายหมายถึงธรรมะเนี่ย เป็นสภาพเย็น เหมือนน้ำ มีอยู่ท่วมหัวท่วมหู ตื่นนอนขึ้นมาก็มีละมือเห็นทางตามีเห็นใช่ไหม ทางตามีเห็น ทางกายก็สัมผัสพื้นหรือหายใจเข้าออก เนี่ยมีไหวรู้ไหวไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับที่ปลายจมูกเนี่ย แล้วก็มี นั่งอยู่เนี่ยก็พิจารณา ตรงกายกับกระทบพื้นอ่ะไม่ว่ากระทบเก้าอี้หรือว่า เบาะนั่งก็ตามอ่อนหรือแข็งไม่ต้องไปใส่ใจใช้ว่าแข็งอะไรกัน แข็งรู้แข็งไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับเนี่ยเนี่ย เพราะนั้นธรรมะนี่มีมีอยู่ตลอดเวลา ตา กายใจเนี่ยสามทวารเนี่ยมีอยู่ตลอดเวลา แต่ว่า หูจมูกลิ้นเนี่ยจรมาเป็นบางขณะ เสียงมากระทบหูจึงเกิดได้ยิน ใช่ไหม กลิ่นมากระทบจมูก จึงเกิดรู้กลิ่น รสมากระทบลิ้นจึงเกิดลิ้นจึงเกิดรู้รู้รส ทีนี้ มีน้ำไม่รู้จักกินใช่ไหมก็ธรรมะมีอยู่ท่วมหัวท่วมหู ไม่รู้จักพิจารณาว่าไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ มีหม้อดินไม่รู้จักใช้ หม้อดินหมายถึงกาย ตามตรัสตามเห็นกายในกายเนืองเนืองอยู่ กายคือที่ประชุม ของ มหาภูตรูปและอุปาทายรูปรูปอาศัย นะ พพิจารณากายเนี่ย แยกออกไปเขาเรียกม้างกาย เหมือนแยก เครื่องประกอบของรถหรือลอกกาบกล้วย กาบกล้วยก้านกล้วยออกต้นกล้วยก็ไม่มี หรือแบกำมือเปล่า ชื่อว่ากำปั้นไม่มีเอาลองลองแบดูสิลองกำดูสิ กำแล้วแบเนี่ยเห็นไหมเนี่ยม้างกาย แยกกระจายกายนี้ออกจากก้อน แล้วเห็นด้วยปัญญาโดยความเป็นธาตุ คือแข็งอ่อน ร้อนเย็นไหวตึงนี่นะ นะ นี่คือเห็นกายในกาย จะไม่เห็นเป็นหญิงเป็นชาย นอกเหนือไปจาก ชุมนุมแห่งธรรม คือมหาภูตรูปและอุปา ทายรูปนี่ก็ความในพระไตรปิฎกนะ เล่มที่สิบเจ็ดหน้าหกหกหก พิจารณาเห็นกายนี้ โดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตนหรือไม่ใช่เราและไม่งามนี่ นี่คือมีน้ำไม่รู้จักกินมีหม้อดินไม่รู้จักใช้